ทีนี้ไปดูกันที่จังหวัดปัตตานีบ้างนะครับปปช.ปัตตานีครับเร่งตรวจสอบกรณีการติดตั้งเสาไฟในพื้นที่รกร้างแนะให้เทศบาลตำบลลูสมิแลปรับพื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ นายวราพงษ์อินตะมงครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีเปิดเผยในการจัดโครงการรณรงค์สร้างกระแสต่อต้านทุจริตของปปช.ภาค 9 ที่โรงแรม TR Rock Hill หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla โดยบอกว่าจากกรณีที่มีการรับแจ้งข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียถึงกรณีการสร้างเสาไฟฟ้าไฮแมสในพื้นที่รกร้างอยู่ในสภาพชำรุดไม่ได้ใช้งานในหมู่ที่ 6 บ้านสวนสมเด็จตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าจุดที่ติดตั้งเสาไฟฟ้าดังกล่าวเป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะปากแม่น้ำปัตตานีพร้อมงานปรับภูมิทัศน์ความยาว 500 เมตร ประกอบด้วยงานเขื่อนงานปรับภูมิทัศน์และงานติดตั้งเสาไฟฟ้าไฮแมสจำนวน 28 ต้นงบประมาณการก่อสร้างรวม 75 ล้านบาทดำเนินโครงการโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปัตตานีมีบริษัทพรเพียรจำกัดเป็นผู้รับจ้างโดยภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จได้ส่งมอบทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างให้กับเทศบาลตำบลรูสมีแลเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ต่อมาสภาเทศบาลตำบลรูสมีแลมีมติเห็นชอบรับโอนทรัพย์สินจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าบริเวณดังกล่าวถูกทิ้งร้างไม่ได้มีการซ่อมบำรุงสภาพภายในของเสาไฟฟ้าไฮแมสอุปกรณ์ชำรุดเสียหายสายไฟฟ้าถูกลักลอบตัดขโมยไปขายและเป็นที่มั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นครับ
จึงแนะนำให้เทศบาลตำบลรูสมิแลครับสำรวจความเสียหายและดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายพร้อมทั้งเสนอแนะให้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณดังกล่าวให้ประชาชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยรวมถึงอาจพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ส่วนเสาไฟไฮแมสที่เป็นประเด็นครับทางเทศบาลต้องรับกับค่าใช้จ่ายค่าซ่อมบำรุงซึ่งค่อนข้างจะสูงเรื่องนี้ต้องลงไปดูรายละเอียดอีกทีครับขณะที่ตอนนี้ก็ได้ขอรายละเอียดกับทางเทศบาลตำบลลูสมิแลเพื่อเข้าตรวจสอบแล้วก็ให้รายงานความคืบหน้าแล้วครับ
ดูวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างของโครงการอีกทีนะครับ วัตถุประสงค์หลักของเขาน่าจะเป็นการสร้างเขื่อนป้องกันแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ แล้วก็มีเสาไฮแมสมันสร้างคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าไฟเนี่ยค่อนข้างจะสูง นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือทางเทศบาลเรื่องความพร้อมในการบำรุงรักษาของเทศบาลด้วยครับ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดก่อนครับ
เราจะไม่ได้สน